โอเค วันนี้ผมก็จะมาพูดเกี่ยวกับเรื่อง ทำไมครูสอนดนตรีถึงพูดแต่เรื่องพื้นฐานนะครับ นะครับ หลายคนก็อาจจะสงสัยนะครับ ปัญหาเนี่ยก็คือว่าการเล่นไม่ดีเนี่ยก็ต้องกลับไปแก้ที่พื้นฐานถูกไหมครับ ก็คือมันก็อาจจะ เราอาจจะพลาดตรงไหนสักอย่างนะครับ อย่างเช่นผมยกตัวอย่าง อย่างเช่นการเล่นเปียโนก่อนละกันนะ เปียโนหรือกีตาร์อะไรประมาณนี้ครับ จังหวะ rhythm ไม่ดีนะครับ ก็ต้องไปแก้ที่พื้นฐานอยู่ดีนะครับ แก้ที่อะไรครับ มานั่งนับกันใหม่เลยปรบมือ อย่างเงี้ย ง่ายๆครับ ปรบช้าๆ ปรบไวๆ ปรบแบบมี rhythm อะไรประมาณนี้ครับ หรือว่าจะเป็นเรื่องของสวิง หรือจะเป็นเรื่องอะไรก็ได้ต่างๆที่เกี่ยวกับเรื่อง rhythm ครับ มันก็สำคัญนะครับ คือ rhythm กับจังหวะมันไม่เหมือนกันนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมก็จะเดี๋ยวแยกไปอธิบายนะครับ เพราะว่าอันนี้มันก็เป็นอีกเรื่องนึงที่เราควรรู้ จังหวะมันเป็นสัดส่วนที่เท่ากันครับ เท่ากันตลอดเวลา แต่ rhythm เนี่ยมันคือความสั้นยาว เพราะฉะนั้น rhythm เนี่ย มันต้องอยู่ภายใต้จังหวะที่มั่นคง อันนี้ก็คือเรื่องพื้นฐานนะครับ เพราะฉะนั้น ต่อให้เราแบบโซโล่เก่งแค่ไหนอะไรเงี้ย แต่ rhythm จังหวะไม่ดี มันก็ดูไม่เพราะอยู่ดี นึกออกไหมครับ มันก็ดูแบบมั่วๆไปเรื่อยอะไรประมาณนี้ครับ ข้อหนึ่งนะครับ ผมจะยกตัวอย่างอย่างเช่นการเล่น weight นะครับ ให้คุณคิดว่า กล้ามที่มันโตที่มันแข็งแรงขึ้นนะครับ เขาทำกันยังไงนะครับ สมมุติว่าเอาเรื่องง่ายๆ เอาแค่แขนเนี่ยครับ กล้ามตรงนี้ที่มันเนี่ย กล้ามตรงนี้ที่มันโตขึ้นนะครับ แปลว่าเขาก็แค่ทำแค่เนี้ย ทุกวันนะครับ ให้มันโต เนี่ยก็คือเรื่องพื้นฐานถูกไหม แต่ว่า พอเวลาเรามอง แบบพวกนักเพาะกายหรือคนหุ่นดีๆแล้วโอ้โหกล้ามสวยอะไรมาเนี่ย นั่นแหละเขาเล่นจุดนั้นเดิมๆอ่ะทุกสัปดาห์เห็นไหม มันก็เลยดูแบบดู smart ดูเท่ดูแบบโอ้จริงๆแล้วอ่ะ เราแค่ไม่รู้ว่าเขาทำเรื่องเดิมๆทุกวัน การเล่น weight ในส่วนเดิมนั่นแหละนะครับ การทำส่วนเดิมทำแบบเดิมๆซ้ำๆทำช้าๆด้วยนะครับนะครับ เพราะคนที่ยังเล่นไม่เป็นเล่นดนตรีไม่เป็น มันก็ต้องเล่นช้าๆเล่น weight ไม่เป็นก็ต้องเล่นช้าๆเทรนเนอร์เขาบอกให้ฝึกช้าๆหมดแล้วครับ ต่อไปนะครับ ข้อ2นะครับ จริงอยู่ที่เราอาจจะเคยได้ยินศิลปินพูดว่าเล่นดนตรีเนี่ยใช้ feeling นะครับ ออกมาจากอารมณ์ แต่นั่นมันก็เป็นแค่การแบบเขาเรียกอะไรอ่ะเขาไม่รู้จะรวบรวมคำพูดอะไรมากมายมาให้คุณฟังแค่แบบนาที2นาทีนึกออกไหม เขาก็พูดรวมๆไปว่า เฮ้ยตามอารมณ์ feeling อะไรเงี้ย มันก็ใช่ครับแต่ว่าท้ายที่สุดแล้วอ่ะคุณไม่รู้หรอกครับว่าเขาซ้อมมันหนักแค่ไหนนะครับ หนักมากนะครับ เอาง่ายๆแค่ไล่สเกลนะ อย่างเช่นผมเคยเรียนเปียโนเนี่ย ไล่สเกลให้ครบทุกคีย์นะครับผมไม่ได้เป็นคนไล่เร็วด้วยผมก็เล่นช้าๆของผมนี่แหละให้ครบทุกคีย์แล้วก็ arpeggio ทุกคีย์ cadence คอร์ดทุกคีย์ด้วยคอร์ด1 2 5อะไรประมาณเนี้ย คุณรู้ไหมว่าแค่เรื่องแค่เนี้ยมันกินเวลาเป็นชั่วโมงแล้วนะ <laughs> ยังไม่ได้ซ้อมเพลงเลยนะ นะครับแล้วไหนจะสเกลบลูสเกลอะไรอีกที่แบบบางทีเราต้องใช้โซโล่เงี้ย มันก็ กินเวลานานมากนะครับต่อวันนะเอาจริงๆแล้วอ่ะกว่าเราจะได้เล่นเพลงแต่ว่า นี่แหละ ไอ้เรื่องนี้แหละมันเลยทำให้เราแม่นนะครับ มันเลยทำให้เราแม่นสเกลแม่นคีย์อย่างน้อยโซโล่อ่ะคุณไล่ major อย่างเดียวก็ได้ จริงๆมันก็ไม่ผิดนะคุณแค่รู้ว่า โน้ตมันสลับที่กันยังไงหรืออะไรเงี้ยหรือเอาไปใช้ในการแกะเพลงมันโคตรดีเลยครับ จริงๆผมจากประสบการณ์ตรงอ่ะผมแค่รู้ ผมแค่ไล่เปียโนเนี่ย ได้แค่ major หรือ minor ได้แค่ทุกคีย์อ่ะ นั่นแหละเอาไปใช้แกะเพลงเนี่ยได้โคตรง่ายเลยครับเนี่ยมันก็มาจากเรื่องพื้นฐานนะครับเพราะฉะนั้นนะครับเราแค่ต้องซ้อมเราแค่ต้องซ้อมไอ้เรื่องพื้นฐานนี่แหละไม่ต้องไปซีเรียสมากโอ้ยังไล่สเกลอยู่เลย คุณทำไปเถอะเชื่อผมนะครับมันดีแน่ๆมันดีแน่ๆนะครับ แล้วคุณจะขอบคุณตัวเองอะว่า คุณซ้อมเรื่องพื้นฐานมาเยอะคุณแน่นอะ ต่อไปนะครับข้อที่4นะครับ นักดนตรีเก่งๆซ้อมอะไรเราอาจจะสงสัยนะครับ ไอ้พวกที่เก่งๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นศิลปินหรือจะเป็นใครก็ได้นะครับ ที่เราเห็นเขาเก่งอ่ะที่เราเห็นเขาเป็นไอดอลแล้วเขาซ้อมอะไรนะครับ แท้จริงแล้วเนี่ย เขาก็ไม่ได้เก่งมาจากท้องพ่อท้องแม่นึกออกไหมครับ เขาชอบดนตรีเขาก็อาจจะเริ่มตั้งแต่ยังเด็กๆอะไรประมาณนี้นะครับแต่ว่าเราก็ไม่ต้องไป น้อยใจอะไรมากเราไม่ได้เริ่มจากเด็กมันไม่เกี่ยว <laughs> ผมบอกว่ามันไม่เกี่ยวนะครับอายุแค่ไหนเราฝึกดนตรีได้นะครับอายุไม่ว่าจะมากหรือน้อยมันเริ่มได้หมดนะครับระยะเวลาเนี่ยผมบอกให้เลยเอาแบบเข้มงวดอะผมให้เลยนะครับซ้อมหนักๆเนี่ย ผมให้เลยปี2ปีมันก็เล่นได้แล้วดนตรีอะนะครับถ้าซ้อมนะ ถ้าซ้อมแล้วก็ต้องไม่หยุดซ้อมด้วย นะครับบางคนอาจจะไวกว่านั้นด้วยหรือบางคนอาจจะใช้เวลามากผมก็มองแค่ว่า แหมอย่างน้อยเราก็ไม่เกิน10ปีหรอกนะจะเล่นดนตรีเป็นอะใช่ไหม ใครเล่นดนตรีจะเล่นดนตรีให้เป็นใช้เวลาเกิน10ปีมัน ทำอย่างอื่นดีกว่าผมว่านั่นมันไม่น่าจะเหมาะนะครับ เอาง่ายๆว่าโดยเฉลี่ยประมาณ ปีนึงอะคุณเล่นได้อยู่แล้วนะครับเดี๋ยวคุณครูเขาจะมีเดี๋ยวคนที่สอนเราเขาจะมีตารางมาให้ซ้อมอะไรซ้อมอะไรเพราะว่าเขาก็ต้องใช้ประสบการณ์เหมือนกันในการสอนคุณนะครับ คราวนี้เขาซ้อมอะไรบ้างครับดนตรีเก่งอย่างที่ผมพูดเลยครับ Major Scale Minor Scale Arpeggio นะครับแล้วก็ blues scale แจ๊สนะครับแล้วก็โหมดต่างๆคราวนี้แต่เรื่องพวกเนี้ยเดี๋ยวผมขอยกไปไว้คลิปอื่นนะเพราะว่ามันอาจจะเยอะอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็น major minor blues แจ๊สหรือโหมดต่างๆนะครับมันก็ครอบคลุมทั้งจักรวาลสเกลแล้วครับถ้าคุณสามารถซ้อมได้หมดคุณก็เล่นเพลงได้หลากหลายแล้วครับแต่ว่าคำถามก็คือมันจำเป็นไหมครับมันจำเป็นจะต้องรู้ทุกสเกลไหมครับผมบอกได้เลยว่ามันก็อยู่ที่จุดประสงค์ของคุณนะครับว่า คุณอยากจะเล่นแนวไหนคุณอยากจะเล่นดนตรีได้ แบบไหนอะไรบ้างนะครับมันจริงๆมันมีหลายแนวหลายแบบ สมมุติถ้าคุณรู้แล้วว่าคุณอยากเล่นอะไรได้ คุณอยากเล่นแนวไหนได้ คุณก็ไม่จำเป็นต้องซ้อมทุกสเกลก็ได้ครับแต่บอกได้เลยนะครับว่า major หรือ minor เนี่ยมันสำคัญที่สุดแล้วนะครับง่ายๆเลยนะครับผมคิดว่าส่วนใหญ่เนี่ยเราก็ชอบเล่นเพลงป๊อปนะครับอยากจะเล่นเพลงป๊อปได้ นั่นแหละครับ major หรือ minor นะครับ ต้องเล่นให้ได้ทุกสเกลนะครับทำแค่เนี้ยซ้อมแค่เนี้ยนะครับมันก็ทำให้คุณเก่งขึ้นแล้วนะเอาจริงๆแล้วอะต่อไปนะครับนักดนตรีที่เขาแบบแม่นยำเรื่องสเกลสำเนียงก็ดีหรืออะไรเนี่ยมันมีหลายองค์ประกอบนะครับสิ่งสำคัญที่สุดนะครับองค์ประกอบแรกเลยก็คือการที่เราต้องซ้อมกับ metronome นะครับ metronome นี่แหละตัวนับจังหวะเนี่ย ซ้อมกับ metronome นะครับไม่จำเป็นต้องแบบอุ้ยเราต้องเริ่มที่จังหวะเร็วสิ เริ่มที่แบบ100ไปเลยกลัวไม่โปรมันไม่ใช่นะ ผมบอกได้เลย กลัวไม่โปรซ้อม60โอ้ดูไม่โปรจริงๆแล้วเนี่ยเริ่มตั้งแต่ช้าๆเนี่ยโปรสุดแล้วครับ ช้าแม่นยำละเอียด เริ่มตั้งแต่50เลยครับนอม50 60เอาจริงๆแล้วเนี่ยนับตามเข็มวิเขาให้เริ่มแค่60นะ แต่มี ครูบางท่านน่ะเขาให้ผมซ้อมคุณต้อง50คุณต้องอยู่กับความช้าให้ได้อะมันจะได้รู้ใจตัวเองว่าแบบใจคนเราแม่งใจร้อนขนาดไหนอะคิดดู จริงป่ะแค่เราอยากเก่งเราก็ใจร้อนแล้วครับเพราะฉะนั้นดนตรีเนี่ยมันก็สอนให้เรารู้แล้วว่าเฮ้ยเราต้องกลับมาดูตัวเองนะฝึกสมาธิ ใจเราเนี่ยแหละฝึกกับใจตัวเองเนี่ยแข่งนะครับ ไม่ต้องแข่งกับใครเลยนะครับไม่ต้องกลัวใครจะมองไม่เก่ง นะครับ ตัวเราเองนะครับเราต้อง ซ้อมกับ metronome นะครับช้าๆเลยครับแล้วค่อยขยับไปเร็ว แล้วที่สำคัญนะครับต้องทำได้ดีทั้งช้าและเร็วด้วยในเพลงเดียวนะหรือในสเกลเดียวก็ได้อะพูดแค่เรื่องสเกลวันนี้ นะครับ major เนี่ยธรรมดา เอาแบบ ช้าก็ทำได้ดีและเร็วก็ทำได้ดีและแบบโคตร speed ก็ทำได้ดี นะครับอันเนี้ยเขาเรียกว่า โอเคแล้ว ได้เรื่องความแม่นยำแล้วผมว่าความแม่นยำอะยังไงก็ดีที่สุดเพราะว่าถ้าเราแม่นสเกลแล้วเนี่ยมันจะ ทำให้หูเรามันดีขึ้นมันเทพขึ้นอะ ที่นักดนตรีเนี่ยที่เขาพูดกันว่า เนี่ยนักดนตรีหูดีนะฟังอะไรก็ออกอะไรมาเนี่ยครับก็คือคนพวกนั้นเนี่ยอยู่กับสเกลมากพอครับ อยู่กับสิ่งเดิมๆอ่ะคือนักดนตรีเนี่ยบางคนเนี่ยมันไม่ได้ว่าหูดีตั้งแต่แรกนะครับ เราก็อาจจะไม่ได้ว่าหูดีตั้งแต่แรกผมก็เหมือนกันนะครับแต่ว่าผมอยู่กับเรื่องเดิมๆอ่ะอยู่กับแค่สเกลเนี่ย ตั้งแต่แรกนะครับมันเลยทำให้เราพัฒนาขึ้นนะครับ ไม่ได้บอกว่าเก่งมากแต่พัฒนาขึ้นไม่ได้บอกว่าเก่งมากแต่สามารถทำประกอบอาชีพดนตรีได้อ่ะมันก็โอเคนะครับ ข้อนี้สำคัญนะครับข้อที่5ครับข้อสุดท้ายแล้วนะครับกลับไปดูที่ข้อ1เพราะว่าการซ้อมหรือทวน skill แค่พื้นฐานเนี่ยบ่อยๆนะครับจึงทำให้เราชินกับเรื่องเดิมๆเช่น แข็งแรงขึ้น เล่นเป๊ะขึ้นนะครับคมมากขึ้นและหูดีมากขึ้น นะครับ มันก็จะต่อยอดในเรื่องของ สำเนียงครับ สำเนียงอ่ะคือเรื่องสุดท้ายนะครับที่ผมพูด ถ้าผมสอน ไม่ว่าจะร้องเพลงหรือเล่นเปียโนผมจะสอนเรื่องสำเนียงทีหลังอ่ะเพราะผมรู้สึกว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดคือพื้นฐาน เท่านั้นเองครับ ต่อให้เราจะเอาแค่เรื่องพื้นฐานอะไปทำงานอะ ก็ได้ครับเพราะ ส่วนใหญ่ทุกวันนี้ที่ผมทำงานไม่ว่าจะเป็นเล่นดนตรีหรือร้องเพลงหรือไปสอน ผมก็เอาเรื่องพื้นฐานเนี่ยไปสอนทั้งนั้นนะผมเอาเรื่องพื้นฐานไปใช้งานทั้งนั้นนะครับไม่มีความโปรไม่มีความแบบ advance ใดๆทั้งสิ้นนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราอาจจะฟัง นะครับอาจจะดูว่าเฮ้ยโอ้โหมันโปรมันยากมาอะไรเนี่ยอย่างเช่นจอห์นเมเยอร์อย่างเช่น ใครก็ได้ที่แบบมือกีตาร์เก่งๆหรือนักเปียโนเก่งๆอ่ะ นะครับ นั่นแหละ มันเขาซ้อมอ่ะเขาซ้อมเรื่องพื้นฐานนี่แหละแล้วเขาเล่นอยู่ใน part ที่แบบ มันแม่นยำแล้วนะครับก็สรุปให้นะครับก็คือซ้อมไล่สเกลนะครับสำคัญที่สุด ดีที่สุดนะครับ ซ้อมด้วย metronome ช้าไปหาเร็วนะครับ สำเนียงมันเป็นแค่ไม่กี่เปอร์เซ็นต์เองครับสำเนียงมันเป็นแค่มันผมมองว่ามันสำคัญมันสำคัญมาก แต่มันเป็นเรื่องที่พูดทีหลังเพราะว่า ถ้าเรายังไม่ได้สเกลเลยอะแล้วเราไปเอาสำเนียงก่อนอะ มันก็จะไม่รอดมันเหมือนกับว่าเราข้ามเกินไปนะครับ เพราะนั้นเราต้องเรียนรู้กับเรื่องง่ายๆเรื่องเดิมๆเรื่องง่ายๆเรื่องเล็กๆให้ได้นะครับเราค่อยไปเอาสำเนียงนะครับ ไม่มีใครเขาจะแบบโอ้โหมาฝึกกีตาร์มาฝึก เริ่มเรียนจากศูนย์นะเราฝึกเป็น advance ไปเลยมันก็จะข้ามเกินไปถามว่ามีไหมมันมีไหมครูที่สอนแบบนั้นนะมันมีนะมันมีครูที่สอนแบบข้ามเรื่องพื้นฐานไหมมี หลายที่ก็มีหรือความต้องการของเราเองด้วยซ้ำที่เราแบบเอ้ยครูผมไม่เอาอะเรื่องเนี้ยผมอยากอย่างนี้เลยผมข้ามเลย มีทำได้ครับ แต่ เวลาคุณเล่นไปสักพักแล้วอะคุณจะรู้สึกว่ามันไม่เพราะมันไม่ดี นึกออกไหมแล้วคุณต้องทำไงก็ต้องกลับมาที่เรื่องพื้นฐานอยู่ดีนะครับ เพราะนั้น เรื่องพื้นฐานสำคัญครับ นะครับยังไงก็ ผมก็รับสอนคีย์บอร์ดแล้วก็ร้องเพลงนะครับยังไงก็ลองติดต่อเข้ามาได้นะครับ แล้วก็เพื่อเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆยังไงก็แชร์ให้เพื่อนได้ดูกันนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์กันด้วยครับขอบคุณครับเฮ้